อ่ะสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 24R นะครับผม อ่ะนะครับผมวันนี้จะมาสอนวิธีการเล่นนะครับผม การบอทนะครับผมบอทแบบไม่ต้อง เราไม่ต้องกดใช้มือเล่นนะครับ เราคือปล่อยให้มันเล่นอัตโนมัตินะครับผมเรือที่ใช้วันนี้นะครับผมเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับผมอ่ะสิ่งแรกนะครับผมปล่อยเครื่องบินออกให้หมดนะครับผมแล้วก็กดเดินหน้าไปที่2ขีดเลยนะครับผมแล้วก็ เครื่องบินนะครับผม ที่เป็นต่อต้านอากาศนะครับผมก็ให้เป็นไปในทางที่ไม่มีเรือฝั่งของศัตรูนะครับผม เราก็ปล่อยมันเล่นอัตโนมัติเลยครับผมแล้วเรามาดู damage กันว่า damage ผมจะได้เท่าไหร่นะครับงั้นไปเลย อ่ะนะครับผมเรามาดูที่ damage ได้ 1,600,000 kill ไป4ตัวนะครับผม ซึ่งผมปล่อยเล่นอัตโนมัติเลยนะครับผมไม่ได้แตะต้องอะไรเลยนะครับผมมีแต่ก็แค่ปล่อยเครื่องบินนะครับผมจัดเซตการปล่อยเครื่องบินออกไปก็แค่นั้นนะครับผมอ่ะนะครับผมวิธีนี้นะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเล่นจริงๆนะครับผมแต่อยากบอทนะครับผมก็เอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับผมถ้าชอบก็กดติดตามไว้นะครับผมจะมีเทคนิคอะไรดีๆมาบอกนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube 24R ด้วยนะครับอ่ะสำหรับแค่นี้ก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายขอบคุณมากครับ